โอ้สวนแคคตัสสวยๆฮะที่ สวนรื่นรมวิวราฟนะ เดี๋ยวน้าเล็กพาเดินชมสวนชาวบ้านเขาหน่อยนะ สวยงามมากๆเลยฮะเนี่ยมีหลากหลายจริงๆนี่ฮะ โอ้โห นี่ สวยงามสุดๆ ใครที่ชอบแคคตัสฮะต้องดูฮะคลิปนี้ มีสวยๆ
ช่องจิตในสารพี
เยอะแยะเลย
ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้น้าเล็กพาเดินชม สวน แคคตัสนะ ของ สวนรื่นรมวิวราฟนะก็ อยู่ที่ทองผาภูมินะมาเที่ยว รีสอร์ทเขาแล้วนะมีไม้สวยๆก็เดินชมกันหน่อยนะ นี่ฮะ แคคตัสสวยๆทั้งนั้นเลย นะ ใครรู้จัก หลากหลายชื่อน้าเล็กไม่รู้จักฮะนะเพราะว่าไม่ใช่สายของน้าเล็กนะ แต่ว่าชอบธรรมชาติชอบสวยงามนะ นี่ ดูฮะ โอ้โห โอ้โหนี่ดูฮะ เป็นเหมือนหางลิงฮะเนี่ย ไม่รู้ว่าชื่ออะไรฮะ ตรงนี้ก็มีฮะนี่ พวกตระกูลมะยมทองอะไรอย่างเงี้ยนะ บัวบกโขดนะพอรู้จักบ้างนะ นอกนั้นก็โอ้โห รู้แต่ว่าสวยงามฮะน้าเล็กไม่รู้จักชื่อ นี่โอ้โหโขดใหญ่ๆฮะ สวยงามฮะสวยงาม ก็ต้องทำเป็นแบบโรงเรือนนะมีความชื้นพอเหมาะนะ นี่โอ้โหนี่ก็ดูแปลกตานะสวยงามฮะนี่ โอ้โห หลากหลายเลย นะใครที่อยู่สายนี้สายแคคตัสเนี่ย ถือว่าน่าสนใจ โอ้โหหนาม มันสวยฮะดูฮะ ดูผ่านแสง ดู แต่ละลูกแต่ละโขด ราคาไม่ธรรมดานะเนี่ยถ้า คิดในแต่ละอันแต่ละอันเนี่ย นี่ฮะโอ้โหตัวนี้เป็นหางสวยๆนะ ขาวๆเผือกๆนะ สวยงามเลยทีเดียวฮะ โอ้โห นี่แหละสายแคคตัสดูไว้ฮะเนี่ยเขาทำ โรงเรือนแบบนี้ แล้วก็มีปลูกแบบหลากหลายมากๆเลย คือน้าเล็กไม่ได้สอบถามว่าเจ้าของเขาขายหรือเปล่านะ ใครอยากรู้ก็เข้าไปที่ สวนรื่นรมวิวราฟนะ ไปทักทายดูได้นะ นี่ สวยๆสวยๆ ครับสำหรับคลิปนี้นะก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ